งานโดยกะฉ่อน .com สวัสดีครับกะฉ่อน .com ก็ยังปักหลักและก็ยึดติดกับสถานการณ์ของชุมชนลานมะขามบ้านหม้อที่มารวมพลังกันนะครับกับคำสั่งอัปยศของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ที่จะให้มีการรื้อถอนศาลชุมชน สนามเปตองและลานกีฬาบางส่วนพูดง่ายๆว่าให้ทุบทิ้ง พี่น้องยอมไหมครับไม่ ครับผมไม่มีการนัดแนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือพลังเสียงของประชาชนจริงๆเอาละครับความสวยงามที่เกิดขึ้นตรงนี้ก่อนที่จะเป็นความสวยงามของพี่น้องประชาชนคนละ5 บาท 10 บาทรวมกันออกสตังค์เพื่อสร้างลานกีฬาแห่งนี้ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้ที่มาที่ไปต้องขออนุญาตเรียนถามอดีตประธานชุมชนนะครับพี่หน่องวัดอรุณสวัสดีครับ
ครับ
เป็นมายังไงครับที่ตรงนี้ครับ
เดิมทีเนี่ยตรงนี้เป็นลานกีฬา
ครับ
สำหรับเด็กใช่ไหมฮะ แล้วจะทางเขตบางกอกใหญ่เนี่ยมาสร้างเขื่อน
ครับ
ก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ของเรา พอใช้เสร็จ ก็ รื้อแคมป์ออกไป รื้อแคมป์ออกไปเสร็จ มันต้องมีการเซ็นรับงานใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าสำนักงานเขตบางกอกใหญ่เนี่ยเซ็นรับงานแบบนี้ไปได้อย่างไร เพราะตรงเนี้ย
ครับ
ทิ้งโถส้วม
โถส้วมนี่คือโถส้วมของแคมป์คนงาน
เพราะให้ผม ใช่ ยังไม่มีความกบยังไม่กบนะครับ
ครับ
คุณถามว่ากลางใจเมืองเนี่ยมันสวยงามตรงไหนคุณเปียก
โอ้สวยงามเดินออกมาเห็นโถส้วมนี่สวยงามเลยนะ
ใช่ พอเสร็จพอผมทวงถามไป ก็มาเทปูนให้หน่อยนึง
ครับ
พอทวงถามประธานชุมชนขึ้นไป
อืม
ประธานชุมชนก็ไปเดินเรื่องที่เขต
อืม
ก็เอาแอดวานซ์
อืม
ผมก็นึกว่าโอ้ยสวยหรูน่าจะเป็นยางมะตอยเทแบบเรียบกริบ
ครับ
ไม่ใช่คุณเปียกแม่งเป็นเศษ
เป็ด
แอดวานซ์ที่ไปขุดถนนน่ะ
อือฮะ
ที่เขาเลาะออกมา
ได้ข่าวว่าเป็นเศษยางมะตอยที่ใช้แล้ว
เอามากบให้ แล้วก็มาตบ
อืม
ผมก็ถามประธานชุมชนอีก
ว่า
ว่ายังไงตกลงจะทำยังไงเนี่ยแค่นี้เหรอครับ
อือฮึ
เขาบอกเข้าเด็กเขาจะตามเรื่องให้
อื
พอจะตามเรื่องให้เสร็จ
ม
ก็ไม่ได้ละ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องรวมพ่อแม่พี่น้องประชาชนละ
อือฮึ
เด็กเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย 5 บาท
ครับ
10 บาทผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
อือฮึ
ช่วยกันออกเพื่อสร้าง
ครับผมระหว่างที่เรารวมใจกันสร้างลานกีฬาแห่งนี้เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
อ๋อก็มีวันนั้นมีเจ้าหน้าที่เขตบางกอกใหญ่ครับเข้ามา
อือฮึ
น่าจะเข้ามาชุมชนพาณิชการราชดำเนิน
ครับ
ต้องสอบถามท่านประธานแมวครับ
อ๋อท่านประธานแมวครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
วันนั้นพอเข้ามาตรวจ ผมฉีดยาหมาท่านเองพอดีผมออกมารับเขา
อืม ครับ
แล้วเขาเดินต่อมาผมว่าแล้วก็มาถามทางนี้ว่าทำอะไรต่อ
อือฮึ
ถามน้าหน่องต่อ
เขามาถามผมผมก็บอกว่าผมกำลังทำลานกีฬาแต่ตอนนี้
ครับ
ทางด้านลานกีฬาของเด็กตรงนี้เสร็จไปแล้วแต่ตรงที่ผมทำอยู่ด้านหลังเนี่ย
อืม อืม
ก็คือเป็นสนามเปตอง
อืม
เป็นศาลชุมชน
ครับ
แล้วก็มีที่ทำที่สำหรับทิ้งขยะส่วนหนึ่ง
อืมอืม
ท่านก็เลยบอกว่า โหขอบคุณมากเลยนะคะยกมือท่วมหัวเลยก็คือโหยาหอมให้ผมอย่างสวยงาม
อืม อืม
ผมว่าเอ้ย
<laughs>
ท่านคงสนับสนุนท่านพูดกับผมว่า
ครับ
มีอะไรให้ช่วย
คือดูอาการของทางเขตแล้วดิเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ท่านบอกเลยว่ามีอะไรให้เขตช่วยยินดีนะคะ
แล้วทางชุมชนเรียกร้องอะไรไหมจากเขต
ไม่เคยครับไม่เคยช่วยเหลือตัวเองมาตลอด จน ล่วงเนี่ยเรื่องเนี่ยมันเลยไปเป็น1 ปีอ่ะ
ปีหนึ่งอ่ะ
เราทำเสร็จไปแล้ว1 ปี ปุ๊บมีเด็กไปตามผมที่บ้าน
ครับ
เจ้าหน้าที่เขตมาเต็มเลย
อือฮึ
มาทำไมวะ
อ่า
ผมก็เดินเคยขี่รถออกมา
ครับ
ถามว่ามีอะไรหรือครับ
ครับ
ผมบอกว่าตอนที่ผมทำเนี่ยครับ
ครับ
ทำไมท่านไม่สั่งระงับ
อืม
พอผมทำเสร็จ
อ๋อนี่หมายถึงว่าทำไปปีหนึ่งแล้วมีคำสั่งให้รื้อถอน
ใช่ ใช่
ก็เลยชาวบ้านเลยงงเลย
ผมบอก ตอนที่ผมทำทำไมไม่สั่งระงับ
ครับ อืมอืมอืม
เอาสมองส่วนไหน
อืม
มาระงับ
อืม
มารับให้ผมรื้อถอนเนี่ย
อืม
ไม่ว่า
อืม
ท่านผอ.รู้ไหมครับ
อืม
ตรงเนี้ย มันมีการฆาตกรรม
อ
มีรถืยนต์หาย
ม อืม
มีการฆ่าตัวตาย
อืมอืม
และแถวนี้จะมืดมืดมาก
อืม
เนี่ย ไฟ
อืม
พวกผมติดกันโดยค่าไฟเนี่ยประธานชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อเป็นผู้รับภาระ
อืม
ผมอธิบายเขาทุกอย่าง
อืม
พอเสร็จไม่ว่าตั้งกล้องหันหน้ามาหาผม
อืม
ผมก็เอะใจเฉยๆ
อืม
เอากล้องลง
อืม
เดินอ้อมหลังผมไป
อืม
ปั๊บ ผมก็ไม่รู้ว่าถ่ายผมตอนไหน
พูดง่ายว่าแอบถ่ายไว้เถอะ
ใช่
อ่ะ
จนเจ้าหน้าที่ทางด่วนทางการพิเศษรู้จักกับผม
ครับ
ส่งไลน์มาเฮ้ยพี่ไปทำอะไรวะ
อ่า
บอกทำอะไรเฮ้ยพี่ลงสื่อพิมพ์เลยเนี่ย
อุ้ยคนดัง
บอกเอาสมองส่วนไหนมาถ่ายรูปผม
อืม
คุณคิดได้ยังไง
อืม อ
แล้วพอผมืทวงถามไป
ม
ก็นิ่ง
อืม
ดิฉันเพิ่งมารับ ตำแหน่ง
อืม
แล้ว คำสั่งอัปยศนั้นไม่วันหลังจากนั้นไม่กี่วันเอง
ครับ
เอาผมลงสือพิมพ์เสร็จ คุณเปียกเด็กคนใครก็แม่ก็ไลน์มาหาผม
อืม
ว่าพี่ไปทำอะไร
กลายเป็นคนดังไปเลย
เป็นคนดังไปเลย
<laughs> แล้วที่เขาจะมาถ่ายมาอะไรเนี่ยเขามีการมาตรวจสอบมีการมานั่งโต๊ะสอบถามประชาชนไหม
ไม่ มีคือนั่งเทียนแล้วก็เซ็นเลย
มีไหมครับประชาชนมีใครโดนสอบถามจากทางเขตไหมครับ
ไม่มี
แสดงว่านี่ก็มันก็ พูดไปพูดมามันก็เหมือนกับไม่เป็นธรรมอะนะ อื
คุณถามประชาชนบ้าง ว่าตรงเนี้ย
อืม
ตอนเย็นเนี่ยไอเด็กเนี่ยตาดำๆพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เขาวิ่งเล่นกัน
อืม
เนี่ยคุณป้าเงี้ยเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเป็นมะเร็ง
อืม
เนี่ยเขาก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้
พักผ่อน
เนี่ย
ออกกำลัง
เอามาพึก
อืม
เนี่ยดูแต่ละคนเขาก็ต้องใช้ที่ตรงนี้
อืม
แล้วดูนะอย่างหน้าตรงด้านศาลเนี่ย
ครับ
ตกเย็นตอนเย็นๆเขาก็มีเด็ก
อืม
เอากับข้าวมาป้อนลูกป้อนหลานเขา
อื มบางคนก็โยนเปตองเล่นพักผ่อนหย่อนใจ
แล้วคุณเปียกดูที่ศาลนะ
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยคุณเปียกรู้ว่าข้างล่างเป็นอะไร
อืม เป็นไรครับ
ส้วม
เฮ้ย
ส้วม
ที่ศาลตั้งอะนะ
ใช่แล้วตรงที่นี้มันอาถรรพ์ คนน่ะ ก็เลยตั้งศาลถามว่าคนเคารพกราบไหว้ไหม
อืม
เขากราบไหว้เขาถูกหวยกันไหมครับ
ถูก
อ่ะ
อื
เขาก็เป็นความหวังของเขาคนจนๆน่ะทำไมมันต้องสูงถึงขนาดนี้
ม อืม อืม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 
ทำไมมันพื้นมันต้องสูงถึงขนาดนี้
อ่ะฮะ
คุณเปียกดูรูปดิ
ครับ
เนี่ยคานมันน่ะมันสูงขนาดนั้นน่ะ
คานอะไรครับ
คานเขื่อนเก่าอ่ะ
อ๋อที่เราต้องก่อกำแพงขึ้นมาอย่างนั้นอะนะ
โดยที่มันไม่ยักทิ้งอ่ะ ใช่ คานเขื่อนเนี่ยมันอยู่แค่นี้
อืม
ปุ๊บอ้าวเห็นมีคานเขื่อนเนี่ยทำงานยากกระเถิบแม่เข้ามาหน่อยนึง
ไม่เอามือดึงออกมาครับ
โอ้ยยักษ์สองตัวยังไหม้เลยอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าทำลายไม่ได้ตรงนั้นมันหนักหนาเกินไป
ใช่แล้วดูเด็กเนี่ยตัวอย่างเงี้ย
อืม
คุณเปียกรู้ว่าทำอะไรผมพวกผมใช้ทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรครับ
ขนหิน เนี่ยเด็กตัวแค่นี้เนี่ยไอ้อ้วนเนี่ย
เฮ้ยผม ไม่เชื่อไอ้วันนี้ดิ
ไอ้อ้วนเนี่ย
ขนหินจริงเปล่า จริงไหม
พูด
ครับ โอ้จริงจริงจริง
ใช้ยันแรงงานเด็ก
ให้ไม่เป็นไรเขาร่วมใจกัน
เอามีรูปถ่ายมี
แต่ท่านผู้ใหญ่
อืม
ก็ไม่รู้นั่งเทียนอะไรเซ็นหรือ
อืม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 
ไม่รู้ท่านที่ได้ยังไงนะผมก็ไม่ทราบ
อืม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 
ไม่แน่ใจนะคุณเปียก
ครับ
ว่าทางสำนักงานเขตบางกอกใหญ่เนี่ยผูกใจเจ็บอะไรผมหรือเปล่า
อืม เจ็บยังไงครับยังไง
ก็การตอนนั้นจะมีการสร้างสะพาน
สะพานไหนครับ
ตรงที่เราจัดกิจกรรมทุกครั้งไง
อ๋อ ไอสะพานที่เราจัดงานวันเด็กงานอะไรเนี่ย
ใช่ มันเป็นที่สาธารณะเขาจะทำสะพานข้ามมา
ครับ อือฮึ
แล้วก็ต้องตัดต้นไม้ของกทม มันทำไม่ได้
คือตอนนั้นน่ะที่เราไปถ่ายทำก็คือมีการอาจจะมีการตัดต้นไม้สาธารณะ
ใช่
สร้างสะพานเข้าบ้านตัวเอง
อนุมัติแล้ว
อ่าฮะ
แต่ เรื่องหายไปโดยปริยาย
พอเราทำเป็นคลิปเป็นข่าวออกไปก็มีการได้ข่าวว่าขอโทษขอโพยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ขอโทษมาเขามีทางลับมีขอโทษขอโพยทางลับ
เหมือนกับว่าพูดง่ายๆยิงไปแล้วว่าต่อสู้ตรงนั้นไม่ได้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้มา อย่า ถ้าคุณเปียกอยากรู้รายละเอียดเนี่ยตรงสะพานนะ
ครับ ครับ
ถามผมได้เลย
อือฮึ อ๋อให้มาถ่ายได้เลยเหรอ
มีเรื่องตลกตลกเยอะ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะผูกใจเจ็บเรื่องนั้นหรือมาถึงเรื่องนี้หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ผู้ในอ่ะ ต้องขออนุญาตให้อดีตท่านประธานชุมชนทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งครับ
คือวันนั้นน่ะเขาเข้ามาเนี่ยมาถ่ายรูปผม
ครับ
ถ่ายพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย
อืม
ถ่ายเสร็จแล้วไปฟันธงนั่งเทียน
อืม
ว่าให้สั่งให้รื้อ
อืมว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยผิด
ใช่
สร้างได้ยังไง
ใช่
ทุบทิ้งซะ
จ้า
อ้าวแล้วพี่น้องประชาชนจะยอมไหมล่ะครับ ไม่ยอม <laughs> โอ้นี่ก็เป็นการทิ้งท้ายนะครับของอดีตประธานไม่ได้ค่อยได้ยิน
หรือ
ยอมไหมครับ ไม่ยอม ไม่ยอมนะครับอันนี้ก็อยากจะวิงวอนผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจ
ครับ
เข้ามาดูแลเข้ามาสอบถาม
อย่างน้อยๆก็มาตั้งโต๊ะสอบถามกันบ้างก่อนที่จะเอาไปลงข่าวลงอะไรไปจมอะไรเงี้ยนะ
ชาวบ้าน ใช่ฮะ สอบถาม ประชาชนหน่อย ก็คือไม่รู้นะคุณเปียว่าเขาผูกใจเจ็บเรื่องสะพานหรือเปล่า
เอามันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
มีการขอโทษขอโพยกัน
อื
โดยทางลับนะครับ
ม อืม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 
ให้ท่านสกเนี่ยมาคุย
อืม อืมเป็นพยานด้วยเหรออือฮึ
เราบอกพูดไปกับคุณวิทย์ว่าเราไม่เคยผูกใจเจ็บ
ครับ
กับสำนักงานเขต
อือฮึ
แต่ตอนนี้เราชักไม่มั่นใจแล้วครับ ว่าเขาผูกใจเจ็บกับเราหรือเปล่า
<laughs> เกี่ยวกับเรื่องสะพานหรือเปล่า
ครับผมเนี่ยถึงได้สั่งผมทุบศาลเนี่ย
นะครับผม ครับ ก็คือทางประชาชนนี้ก็คงจะไม่ยอมแน่นอน
ไม่ยอมไหมครับ
ไม่ยอมไม่ได้ยินเลยยอมไหมครับไม่ยอมครับนี่ก็คือพลังเสียงมวลชนของชุมชนลานมะขามบ้านหม้อนะครับก็คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อน .com ได้นำเสนอมาโดยตลอดนะครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ www กะฉ่อน .com นะครับถ้าเป็นทาง YouTube ก็ที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อน .com และ Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ www คลิปกะฉ่อน .com ยอมไหมครับไม่ยอมสวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com